อเคลไปนี่ล okay. ้เนาะไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอไปนีเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเนายเฮยเฮ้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 ยเ้เฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้ยเ้ทุก้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้้วเฮ้นเฮ้้ยเน้ัเฮ้้วเฮ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้้้้ยเฮย้ยเลยเฮยเอ้ยเฮัยเอยเยเย Ồ, xăm xăm tụp con. Nào. Nhảy đây. To nhăn đi đi, cầm như blur đây ơi. Hả? Mình nhờ ăn thế Hả ok cho nó nọ Ở đây kìm như đó. đó Ở cái vết này nó oh, <laughs> ừ. vết này nó Nó rắn bỏ xa oh. Ở mà đi bỏ Ở thằng này kèo bọc vào เอาต้อกังเว้นเอาต้อกังเว้นนี่อัตราการเสียงสูงเฮ้ยเอาต้อกังเว้นนี่ได้สูงมาสูงบ่โอเคเอาเอาเองน้องชายมาโอมันก็ต้องได้โอเคโอเคอันสูงจัาะเมตรอัน2เมตรอัน2เมตรเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไม้ที่เออไม้ทนเสอไม้ทนไม้คุกเลยนี่ไหเฮ้ยมากินบ่มันมาใช่ไหม เยอะมากบันมานอนว่าดีไผ่บรรทัดไผ่ชุดอ๋อทุกคนเลยกระเตยนี่ทุกคนเลยมังกระบกนะอยู่พุ่นพุ่นตัวมังกระบกนะห้กินนี่ไก่เจำได้ทุกคนเลยมันมาม้าพี่เนี่ยมันมามาพี่ปุ๊บแล้วมันมาเชื้อไม่พุ่นเลยมันกินทีนี้แค่น้อยนี่นี่นะนะมันกัดทุกคนนะนี่นี่มันกัดเป็นวันนี่นี่กระเตยกัดนี่โอ้มันกระกัดเนี่ยนี่นะหากัดเมื่อวานนี้นั่นี่นั่นนี่อยู่ทางในเนี่ยเป็นอย่างนั้นอยู่ในเป็นขาวๆนี่ ในนมัเนี่ยโอ้ยกระแตมันเข้าไปซึ่งอันนั้นนี่ใส่ของกระแต่ไม่ใช่เป็น่ยนวันใดมันแค่กัดทางนี้เนาะเอามากระบุกเนี่ยมันเอามาจากกระไกลไกลปุ่นปุ๊บแล้วมันมาเซึ่งวันนี้มันยากมันไม่มากินนี่นี่ใส่ของกระแตมันมากัดมาเยอะมากชอบมากเลยเนาะเวลามันกัดมันมกัดทางนี้เลยกัดตัวนี้นี่มันบริกัดทาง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 ปุ่นเลยมันกัดตรงพี่แล้วมันก็เอาเขี้ยมแง่เข้าไปมันแง่นี่เนาะนี่ เห็นปเอาเลยยุบจืนะเฮ้ยออโอเคโอเคใส่น้องฮเาว้าวโอ้โหโทษโทษโวันนี้เป็นาเมตรแล้วอันนี้ฮึ บีลยตเอาสานปลเนี่ย่ได้แล้วเวะึอักกึแล้หน่อยเนาะคเอาแล้วนะมนนี่ไม่ได้ลยอเว้นบักเอานี่ยมันหุ้มเจอคนแล้วนี่โอ้เยคนเนะห่างมาเห็นเนาะโคตรเปรี้นห่อยสิไรยันยันเมนั้น ูเปลียน้อยนลมันจะมากเลยเอมากบอกมากมากค้ัเก็จะได้อาแล้วะเข้าวหางหัอนไปตองสิ่งแหนออมาโอ้ไม่เลยภาาได้ไปจองนะนะแม่มันหลังออกมาแล้วทุกคนเด้โอ้โหจุ๊กหได้ชตัวมีเป็นยาอ่้วัวได้บอกตงเวนนะตึงเวนกระคืนนะกระคืนบ่ก้งเวนกระคืนจะปลอดภัยเลยวันนี้คือมันสูงทุกคนเด้อมันสูงประมาณว่างแปดเมตรปะ อันนี้ตีคร่าวๆไว้นี่ถ้าเอาเดี๋ยวเขาจะมีชุดเอาทุกคนเลยตรงนี้ตัดไม้มาปุ๊บแล้วนอปุ๊บแล้วก็แงยขึ้นไปหมดเขาก็อยู่ในในอสานั้นมาพุ่มรูมันพัดมาหนี้หมดเลยแล้วปุ๊บลงมาปุ๊บแล้วเขาก็บักต้นนี้เขาเสียสละต้นหนึ่งต้นเนี้ยปุ๊บแล้วลงลงมาปุ๊บเลยนี่โอ้โหแมน จูดเลยบักลงเอามนก็คื้บรานเออเฮ้นำบรายูไดนเขาจะเป็นธหมูนี่นี่นะยันมูยันยูมาดึกได้มาดึกจะตัเอาดมาอรเร่่งนีก็ได้บ่โอเคเป็นแผนเอาขึ้นอะมันบักไรไหมั่งนี้นะเป็นแผนเอาขึ้นืนเป็นแนนไหมนี่ีอันตรายมันสูงเขาเบิงจกที่เขาค่อยมันสูงเพาว่ามันต่ำมาเบิที่มันสูงสูงอ๋อสูงนมนแม่นอื่นเนาะ เวลาเขาเอานั่นถ้าเขาบักลงมาเขาเอา่ได้้วนแม่มหลายแม่ี้คือตัวมาฮะแม่ตัวมาเอากคขนนี้บักเอาสบายเลยโอเค่เฮ็ดอันจุกท่าจุนอกพละเอาไม้เพกห้าวหะนะแล้วก็ตัดไม้ไม่ทนผู้นีแลคำจะไ้้าเอาตอเฮาตรงนายที่ภกไว้ท่าเนาะเอาต้อแล้วมายายที่ภาคน้บไ ออบ่อนายูน mm ี่เนาะโอ้มองน้ำเป็นห้วยอันบ่โอ้ห้วยใหญ่เนาะใช่บนอนายูหรือไวอ๋อโอเคโอ้ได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 ้แบบนี้ได้ไอืม เอาเดี๋ยวเขาวางกระเป๋าก่อนคนนี้วางกระเป๋าก่อนแล้วไปเบิงบุญสำรวบนนำจบ่อน้ำอยู่ปึ๊บปุ้ยเอาอันนี้กระเป๋าไปได้สิ่งนนอำนวยความสะดวกนักญกี่ปุ่นฮะรวมหมดน,น้ำอยู่ก่อนโอ้บ่อน้ำอยู่ทุกคนเด้อนีอ่คักเนาะ โอ้ทุกพวกสมิกทุกคนเดในบอลนี้โอ้ยเขาอยู่อาบน้ำอยู่ใส่กระไดอ่ะนี่เนาะบ่อนใส่น้ำอยู่พี่นี่แล้วบอนอาบน้ำอยู่นี่กระไดนี่โอ้โษคักเลยทุกคนเดในบอลนี้พักสมิกพักสมิกหลายลีโลนี่นี่อาบน้ำอยู่กระไดทุกคนเลยน้ำอาบนี่แต่ว่าในผ่านนี่จะมีโบได้ก็ขอช่วยอาบน้ำนี่เชียวหนาวพักสิมิคือสีนี่น้องนะมันหลายรุ่น เนาะรุ่นนีรุ่นขาวลงรุ่นรุ่นนี้มันแบบว่ามันมันออกสีเขียวเนอะรุ่นนึงแดงได้รุ่นนี้มันจะบ่ผักไปเออบ่ผักมาเลยบ่ะน้ำอืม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 พักกะเม็ดการอุปสรรนั่นแหละพักกะเม็ผักผักนี่ปโอ้พี่คนนี่นี่บอนอายุนี่ใครมาฝนตกนี่เอาเอาเอานั่งไว้นี่ก็ได้นี่ เอาเขื่อนเข้าไว้นี่ก็ได้ยิ่งอุ้มหินนี่ก็ได้ทุกคนเลยฮะโอเคอยู่ดักเนาะเท่ากันเนาะเขาก็พักพุ่นพอดพักพนพุ่นก็ได้บนผู้อู่ข้างในอยู่เขาเอากระตุกมาหินเอาไม่หินเอาน้ำแล้วขึ้นเพชรกินอยู่เออแม่มันไก่ดีอ่าเถอเขาสิขึ้นไปหาทีมงานเราก่อนพาแต่งเลื้งแต่งเหล้าจู่โตทุกคนหนุบนี้นนะ นี่ทุกคนเลยเี้ยว้อเชายวเอาไปตื้นนี่มันต้นไม้เพ็กนยนต้นไม้เพ็กเนี่ยป,ประกอบส่วนเลยวกับอันของอันเ่ราะลอยพุ่คนนี่ตัวน,นี้มันจะโอเคกว่าทุกคนนี่นี่ เอาโอเคปะนี่เอาตัวนี้เนี่ยมีตาหมมตากันเลยนี่เอานี้ที่หลายนี่ตามที่เจ้าห้าจูดไดย สบายพุ่งน pues ี mm ่สบายไฟมัน nah, ลุกมันโบวัยทเฟืองคอยลุกแล้วมันบ๊อบไปถ่มทางมันซ่าอยากให้มันพอเะ่าขึ้นเพื่อหอด้วยเพื่อหอดมดไวเด้เฟืองพัดเนาะอันนี้ยืมอันนี้ยืมได้พอดีของเมฆไทยมันมันนานมอดมันมอดอย่างมันน้ำสูตรขนาดจะติดไว้บ๊อบยากนี่นี่เยอะเลยไหมเยอะใช่เปล่าเยอะที่เยอะใช่มันบุกขึ้นยำผล มันเน้นๆนครับเนี่มีตัดตอนนี้มีแต่เ้าย่านยังเดียวย่านมืดข้ากลางทางเพราะว่ามันสูงมันสูงนะฮเพื้อไว้ทุกคนเลยของโบย่านย่านเอายกขึ้นโบเพนี่ยกสามคนเลยนะเฮากันสามคนกันมันกระเดิงนะแบบมันเลยโบเพนี่บบย่านขึ้นจอะมีประสบการณ์ตั้งแต่อาชุดเอ้ สามงานกันไว้อ่าโอเคไม้นี่เป็นไม้หลวงไม่ตายไม่ไพ่ตายแล้วก็ไม้เทกไม้เทกน้ำถือว่าโอเคนะอ้าทุกคนเรียบร้อยหมดนี่รอท้าสำคัญพื่อละเขาจริง นนั้เอาไปชื่อนึงเปิัวท้าห้าเอาไปท่าห้าตัวนี้เจนแหมมันตื้นยังเห็นเะอยู่ทุกคนเลยเลิฟนู่นนู่นกันบบบนี้เห็นอะไรต่อเอ้าเฮ้ยเป็นพวกคุณไปจูดิ้งกันป้ะอ๋อจีนเอาออกโอเคทุกคนเลยผมได้ยังามสูตรต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวลงมาช่วยเอ่ะจี้ต้นไม้ก่อนทุกคนเลยพอต้องแต่งกิ่งมันนะ จ,จุดแล้วเอาขึ้นเท่าไหร่นเอาขึ้นพี่โอ okay. เคมาโอเคจุดต้วันเลยคุเลยกรไฟไปเลยไปไหนนั้นลืมควายปะจุดโทอันนี้ก่อนจุดไปมันด้วย

ยองสันเด้อยังกันเด้อกันเด้อเขาเนี่หมดกลุ่มคนเลยวันนี้โอเคโอเคโอ้โอเคพอดีเห okay. okay. ็นติดะไดเหม็นเตะบหมนเตมเตเล่าเม็นปีนุ้งไ่าไฟรั่วพักกระดก โอเคมันออกมาเหมือนนั้นนะทำมอดไฟนะมอดไฟไฟแฟตโอเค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 พอนิ้งมันอยู่สูงนี่ก็ข้อดีก็คือลมมันพัดไปเลยแม่มันถึงมันออกกมันก็มามาหาเห่านะโอเคไม้เห่าพงเพียงพ่อโอเคนี่ลมมันพัดเขาอลไรนี่พัระก็ห่างเลย โอเคจนมดฟูกจนมดฟูกโอ้ยแต่มันเจือยเลยมันหางมันใหญ่เออหางมันใหญ่เดี๋ยวโอเคแล้วเดี๋ยวเข้าเลยโอเคโอ้ทุกคนโอเคแล้วเคทุกคนหางมันใหญ่ต้องใช้เวลาหนึ่งหางมันใหญ่คนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ้งระวังตีเน้อระวังตีเน้อระวังตีเน้ออยากข่ออีกพ่อบ้านจะถอยหลังไหมโยกว้าวโอเคขอแล้วขอแล้วพอโอเคบักบักวันนี้บักเลยวันนี้เอา ทุกคนขอโทษเด้อทุกคนเด้องชุ่มเฮาสิบักต้นไม้ต้นนึงเพื่อสอิสละเอาหังนต้อหั่นนึงขั้นมีเฮ็ดกาหิวเด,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 ด้อๆๆเอาลงณ์คนเลยได้โอเคโอเคโอเคมันยืงไฟโอเคบ่มันไหมกันก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันตกลงเลยตกลงมาฐานตกมาแล้ววันนี้ตกมาเบิดเลยพี่ตกลงหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยบักเสียเมยแล้วล่าเสียตกมาก่อนแล้วโอ้โหเอวันนี้โอ้ยดูใช่ดูใช่ใช่โอเคบ่ ออกมันไมกห้างแลวก็ยาำนี่นาะงวไปเอามาพื้นเต็มวะเต็มวะนี่เลยอ๋อเลยหนีเลยหนีหนีหนี่นีห้างบ่แม่กพอแม่แม่กพอแม่นางกบพอนางมันตกมันอ้เก็บเอาได้อยู่ได้เก็บเอาได้อยู่ได้เก็บเอาสิดได้พอกินอยู่เก็บมาเก็บเอาเอาใช่ใช่แบบนี้เอามาเอามาเออเอามาเอามานี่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 โอ้โหนี่ตกไงเยนี่ ้นางมาเนี่ยโอเคโอเคโอเคเอาเอาเอาเอเอาเออาทีเก็บเอาไปเด้อฮะโอหางอะไรก็โอเคว่นตอนนั้นมงมงนั้นอันนั้นเด้กตัวตัวความนุ่งเด้กตัวความนี่มันมีแล้วมีแล้วปะมันมันเป็นแม่มาเลยโอเคปะโอเคปะให้ทำไปออกเลยจ้ะไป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 ทุกทุกคนปลอดภัยทุกคนทุกคนปลอดภัยทุกคนเลย

ใช่ไปไปไปโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วอันนี้เร่งหางมาหางแล้วางลไปไปโอ้ยไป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 ไ โอ้ oh, ได้สุดนี้อ่อามันหางเะไหางเบิดหางอะไรนี่ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ <c oughs> นี่ส้มพนี์โอเคแล้วนี่ฮะซื้อเแบบนี้นะอ่องบลูบลูนโอเค,อเคมาละไหร่ขอว่าประมาณอยู่หกเจ็ดชั้นได้แค่นี้นอกนั้นแล้วมันไม่โม้เลยทุกคนเถอะแล้วก็ม,มันก็หางเนาะเียมันได้ทะเลก็เอาเอาหูแล้วแหละว่ามันหางนะแต่เ้าก็มาเอา อันนึ้ยิ่งยามีมินกินทุกคนเลยยังลุ้มอ่ะยังไก่แบบคือนอนอูค้ครับแทนนะ <c ười> ไก่นอนอู้โอ้เอาไก่เพิ่นมันไปข, <c ười> ขี้ยัดเจอท่อที่เวทลุกโผล่วันนี้ดมขี้มันเลยหิวแห้งแล้วบ้านนี้ <c ười> เ,อเออไปเจอสุสารเนาะ <c ười> <อ>มาที่นี่ขั้นประมาณเราหิวแล้วเนาะ <c ười> โอ้คือไปทั้งเข้ามาเทตอันพุ่นได้เนาะบ่บ่มีก็ยังได้ป่าได้ทุกคนพลุ่ <c ười> <c ười> งพลั้งเลยได้ <c ười> ทุกคนเอ้ยมาหนี้ได้ไปลุกไปลุ่มผู้แหละมาหนี้นี่อ้อยู่นี่มาไวทุกคนโอ้ยแขนมันยำน้ำฮ้อนเจือมันมาห้ามลุ่มโอเคยุติธรรมนี่ทุกคนนี่ไปชอ ตาเหานี่ย้ายขั้วตลอดมานี่โอ้ยจังหวะย้ายย้อนมันหนาวกับบุมีน้ำ <c oughs> เอา <c oughs> บุญจากักอุ้มไก่บุญจักถือน้ำเต้าเอาอือเอาโอเคบอลน,นี่นี่บอลปืนเหาดังไฟบอลนี่ขันชีดังก้อนส่วนไรย,ยันไฟล่าง <c oughs> นี่ นี่มีเครื่องกอยนี่เอานี่โอเคเอานี่โอเคนี่แหลทุกคนเลยน่าแหกไฟก้อนเลโอ้ยหนาวเนาะโอ้ยหายห่วงแลดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วบ้าโอเคมุดยุทที่มดยุทที่นี้ รูปลายบุบมองผู้อูเกโอ้นาวๆทุกคนเลยนาวนาวหนาวนาวสะอาดนเ้ยเขาาเขาเยมีเขาไม้อ้อมดีนติมาเข้ามาน้ำทุกคนในวันนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโอเคเลยบาทนี้นี่โอ้ยมีแหงี่ยจอยคือไได้โอ้หนาวเล้มีไฟฟันละคนนี่ นี่อ้บอ้าวโอเคทุกคนเลยนี่นี่โอ้ผู้แมวมันมีอยู่ได้ทุกคนเลยน่ะอ๊บนี่น่ะแมวเนี่โอ้ยอ่อนนิ้วอะทุกคนเลยบัตนี้แกโตจะได้แกะโต้บัตนี้พอได้กินพอได้อ๋อกินแต่ว่ามื้ออื่นเช้านี่เฮ้าไม่เท่ท่านผู้จักว่าเฮาจิกินที่ทุกคน ทำนะในผ่านบอกว่าการหากินในโซงร่มลำบากขนาดชุดๆเลยล่มตัวๆในผ่านพร้อมในผ่านถีงขี้หนาวบ <c oughs> ิ่ได้นี่บิน <c oughs> ตรงนี้แล้วเราเป็นมหันเนี่ยเราไย่อนะอันนี้มัน, <c oughs> ม,น <c oughs> มันตกเกิดแหมมันขั้นแม่นลุกน้ำนี่โซงนี่นี่ยากทุกคนมันหนาวมันหากกับเมื่อกี้โ <c oughs> อโซมมาหม่าอยู่ฮี่ เอาตันลุ่มมากคุยว่าตุลุ่มนะหนักหนักทุกคนขันลุ่มน้ำนี่ช่วงนี้บ่ไว้ทุกคนแม่โบ่ตายอันนี้ข้างไหมทุกคนเลยค้างเฮิร์มันอันนั้นได้คือมันอ้องไงนี่แล้วก็แม้มันยังยั่งอยู่นะเอาข้างเฮ้ยเพราะอะไรมาดิโอ้ยโอเคโอเคโอเคได้ได้โอเคไปไปไปมาๆๆโอไม่ตัวตวดไม่ไม่ไวกระโด โอเคโอเคเลยโอเคน้ำมันเขาไปแตกหมล้วเขาแกะนะไหนดูนี่้ยมีดอกไม้โอ้ยโอ้มันเต็มอยู่ในนี่นาะงคนะแมนเออเออเอาออกไปแกะบหมนี่โอ้แกนมันได้นี่เนาะเนเนเนตายอยู่หันนี่นี่นนีมันรีอยู่ในนี่นี่อยู่ในนี่โอเคไปไปยั้งไปยังโอเคแล้วแกนมันแล้วนี่โอเคอ๋อได้เลยนี่ เด็กเดินนั่งง่ายๆเนาะนั่งง่ายๆต่อย่างนี่คือก็ที่นี่เท้าก็เท้าง่ายโอ้มันแข็งโต๊ดดีครับสุดเศกซะเลยแข็งโต๊ะของเราหมอนี่กินบ่ได้หมอนี่ตัวกินน้อยนึงตัวบุต้องกินหลายตัวเจ็บท้องกูเถอะเนี่ยเหรอกินแล้วแล้วมันมีมองเกลือเอาเลยพอเราอยู่ที่กินทุกคนเลยโอเคสำนี้กันนี่ นังไปนมาปุ๊บมือไปคุ้มเฉกไงอตเูยกู้หน่อยหน่อยตุ่มเซตุ่มเซมดขึ้นเลยทางเข้าเลยก็อายขึ้นเลยเอืขอปหงส์เขาปองมันช่วยายขึ้นแล้วจ้าเข้านี่แหละทุกคนมาป่ายามหนาวเลยนั่งฝีไฟเห็นวัาีไหน มื่อแรกนี่กระท่าหนาวนี่แต่ละคนนี่ต้องดั่งไฟอยู่เตือนอู้เพื่อแก้ความหนาวแต่ว่าค่อยโอเคค่อยเตรียมการบ่ดีหาลายพื้นมัมันซุบใส่ตุ๋ววุ้นไปเห็นของเพื่อนครับไปซื้อเนี่ยมียบไรซื้อยืมดูกว่าใส่ตุ๋ยยังไม่ยังแน่อยู่นี่นะนี่ทุกคนเลยอันนี้นะห้าวอาอบ้าีิครบพักครบพักครบเน้ยนี่นี่อาอ้อไปนี่กันนี่ นี่เอาซื้อเลยนี่เอานี่เป็นไถ่ใส่เพื่อหอมใส่อันนี้ก็คืใส่จนเมืดมืดนี่นี่ห้องโมแดงหลายอยู่เนาะเนาะใส่หลายลวดเสร็จเลยเออรถตัวใส่หอมแดงครับหอมแดงนี่ก็ไปปลูกกันได้เชิญได้นี่เ้อแม่น่าขึ้นงอกกันเลยหงอกเลยหยามมาได้ไหมหยามปลูกเลยหยามมันนี่ชุกสำลานสำรานออกเลยทุกคนนะนี่มันออกแล้วนี่ยามนี้มันออกแล้วนี่ปลูกเจ้าแล้ว นตัตงโเผ็ดหลายปรแเภทเลยแมนจำนี่ใช่ไหนั่้ตหลยประซภทขยันได้ได้กัดาเอมีลูกโดดเออลูกโดดใช่ป่อมมีลูกโดดเอาใส่เลยป่อหอมด้หอมดิยังโบผาไรโบโบอีกเบกนะวาลงโอวโต อ่อนซอนดีเครืออ่องโม้หน่อยนึงเฮ้ยอันนี้เขาเอ่อบอเลยกับแกงอ่ออ่อขันอ่อขันแกงเนี่ยน่ารักกว่านี้ขันแกงเต็มหม,ออมอ้อเต็มหม้อสะก้อนเองก็ให้เชิดไหมนะฮะสะก้อนเอามาเงี่ยไหมเฮ้ยมาเชิดมาละพอเดียวซุกนะหนังต่อน แต่จเจียวอย่ในากแต่แสบแล้วหลังก่อนหอมสดหอมสดนั่นนี่ Bán ở đây. Nằm bài okay. đấy. Ok, dìu khỏi đây. đi, mục viếng bên nhau. Give me nó. Bung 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 cả เก่งตับอเคเลยวันนี้คับคักคักคักนานี่โอ้ยมีแห้กี่จอยมาสาิบนาทีอ้อนรดมามาเขาอืันเกิมกสชาติกนุ่มแปมหมกลมุตอมันยายกินเลยนี่เอาก็คักนี่ เนี่นักแซ่บอ๋อแซ่บเนี่ยมาเข้ามาอย่างเนี้ยอืข้ามาอย่างแซ่บปะพร้อมพอมโอ้ทุกคนเลยกินข้าวอิ่มปุ๊บ,บมไม่เห็นอันนี้ทุกคนเลยนี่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 วเวณนี้ก็เห็นอยู่แต่ลืมทุกคนเลยลืมเอาไปกลับนั่นนี่ผักเสฉวนหลายคนนแล้นวนะ นะโอ้ยจังหวะเนาะโม่จะหิวเข้าทุกคนเลยก็เลยลืมมีเพิ่มเพื่มทุกคนเลยมืออื่นจังหานกินไมมแล้วก็เอาไปกัาฟข้ามไปเป็ดตะกั้กันทุกคนฝากข้ามไปกันดีกันเลยนี่ทุกคนอันนี้บอกค่อยนอนทุกคนเลยมันมีฝนมีมีขอให้เห็นไว้แล้วก็มีไฟอยูนนี่พร้อมนี่นี่นขอบบอหลอยนี่ นี่ขอบบอหออยู่นี่ขอบบอลอเนี่ถือว่าโอเคอยู่อ่าฝนมันจีบบ่มากมันจีบบ่บซอดเพราะว่ามันอยู่กองต้นไม้นอนแหไรบ่มีเราขังนอนเพราะได้หลับเธอหลับนอนซื่ออี๋ยวนั้นโลดนอนแล้วแต่เพราะได้หลับเนี่ยไงตอนชับแจ้งเนี่ยได้ใช่หรือจังนไรยังเบิ่งก่อนหรือบนหนาวกับใบบนหนาวก็บใบเก่าบอใบแต่ว่าไม่กินหมื่น บบมีแล้วบนบริโภคดันปนปลาป่ฮะหนาวันป่าพันปลาเนี่ยใช่ป่ามีบ่โอ้ยนี่มีปลารกยจะไปก็ไปแล้วมันอิ่มแล้ห้องกบุญจไปแล้วต่จำตัวแรงกัยังไงเนี่นะตัวแรกอุปจุต่อใช่ยังจะคอเปลนไปแล้วคันนี่มีอะไรหอกอ่ะเขาขจี้มืออื่นเน่ยฮทุกคนเอนอนรับฟันดีราตรีสวัสดิ์มืออื่นพกกันไหมอาจจะมานนะคันมมานกับเขาจี้